ถ้าถูกหน้ามันจะไม่เมา
เออสิแม่นแม่น
เอาเอาตรงนี้
รู้สึกแนวใดแล้วน้องเบียร์ รู้สึกรู้สึกว่าอยากช่วงนะจ๊ะ
<laughs> อะไรเฮ็ดเองบ่ ปรับเบาะเอง เป็นแนวเลอท่านใดที่ว่าอ่าอยากมาเล่นมาเที่ยวเนาะก็สามารถมาได้ทุกคนมื้อนี้ก็พาอัน อ้ายเพิ่นเนาะก็คือเป็นอ้ายฝั่งไทย หรือว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะคือเพิ่นก็ได้มา นั่งอยู่กระตูบเย็นแล้วเบิ่ง
ไปไปไป
สวัสดีครับ
เดินทาง
สบายดี
สวัสดี กำลังจะเดินทางเนาะ อ่ามาขออนุญาตนำมันแม่น้องเบียร์เพิ่น เรียบร้อยเนาะแม่เพิ่นก็อนุญาตให้ไป ไปได้เพิ่นว่า ทางน้องเบียร์ก็ไปกับพี่สาวหรือว่าเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็จะพากันไปกินข้าวอยู่ อ่าแก้งกระเบาเนาะบัดนี้ ก็คือจอดจอดรถไว้อยู่นอกเอารถเข้ามาบ่ได้ สบายดีอีกเทื่อนึง
สบายดี
สบายดี
โดยอันนี้สบายดีเอื้อยเพิ่น
สบายดี
<laughs> เอื้อยแท้ๆบ่นี่
แม่
แม่น
โอ้
ไข่คนละหน่วย อันนี้ไข่เป็ด
<laughs> เออ
อันนี้ไข่ไก่ไข่ไก่ทาน
ไข่ไก่พันธุ์ <laughs> ไข่เป็ดอันนี้ไข่ไก่พันธุ์โอ้ยันว่าเป็นพี่สะใภ้อหยังบ่แม่นเนาะ
บอก
บ่
โอ้
เอื้อยแท้ๆเลย
อืม มีเอื้อยแล้วก็อ้ายเนาะ
แม่น
อืม <coughs> หากนมาแต่เวียกบ่
แม่ลูกเขาไข่เราลงมา
ตะกี้ไปเฮ็ดเวียกไสซะ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่เพื่อเวียงไปเลย
เออ
ไปกรีดยางกรีดแคมขายนะ
อืม บัดนี้แล้วลูกบ่สำบาย
ลูกว่าสบายฮะลงมาพี่มันไก่บอนอยู่เลยบ่มีรถขี่ แต่ว่าอยู่พุ่นอาศัยรถหมู่แล้วบ่กล้ายืมดุมีแต่แบบข้าวน้ำเบิดแต่จังออกมา
อืม อ
ออกมาซื้อืแบบมันไข่ผัดบ่กล้ายืมรถหมู่เที่ยวมาบัดนี้ของหมอผัดอยู่ทางดำพี่
ม เนาะ
คอยผัดอยู่ภูพุ่นนะ
เออ ต้องมาเบิ่งลูกก่อนเนาะลูกบ่สำบาย
แม่นแล้วก็พาเพิ่นลงมาพี่เลยมันสะดวก
โดย
มันใกล้พ่อแม่ในเฮาผัด ลูกกกเฮาบ่ได้เลี้ยงเองเฮาบ่เข้าใจ
อ้าว เออ
นี่เฮาหาก็มาเลี้ยงผู้น้อยนี่ลูกกกมีแต่ป้าให้แม่เลี้ยง
โอ้ <laughs> ก็เลยว่าอันอาจจะบ่ฮู้ปานใดเกี่ยวกับตัวของเพิ่น
แม่นเฮาลบ แม่น
อืม เป็นอะไรยังบ่สำบายบ่
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
โดย
คือเฮ็ดหน้าสีเศร้าๆ
ขี้เงาะ
ขี้งอเมารถ
คิดเงาะ <laughs> เอ้า
จะกินพิงท่าใดเพิ่นสิ
ถือแล้วบ่ถุงนะ
ถุง
นี่
อยู่ในนี้
ถุงยังชีพ
เอาเอาไปอีกอยู่บ่ยาค่ะ
บ่
เอาสมมุติว่าเรากินข้าวแล้วแล้วก็เราก็กินยาพร้อมเด้
จักสิได้กินหรือบ่ ตัวจะพิงพวกเจ้า
เอ้า <laughs> จักสิได้กินข้าวหรือบ่บ่สิบ่
พอเมื่อนั้นเพิ่นพาเพิ่นไปเมื่อนั้นก็ ขี่รถไปเยี่ยมอ้ายนี่นะเพิ่นก็ยังเมา
ความหมาย ความหมายคือยันเมารถก่อนวะ
เมาแจ้งแล้วมันดำคัก
เออ <laughs> ขาว
สีดำมันเข้มคัก
เออใครแน่ย่านเมารถติกินง้อเมารถอะไรเนี่ย
แม่น
ความหมายว่าไปฮอดแล้วย่านบ่ได้กินหยัง กินบ่ลง
ขนาดนั่งรถพาแม่ไป ไปทาดก็ยังเมารถเพิ่นนั่งนอกเลยค่ะ เพิ่นก็พิงเบาะอยู่ เอาหัวพิงเบาะ
น้องก็พอรู้ทางอยู่ใช่ไหม
โอ้ย
รู้อยู่เนาะเดี๋ยวไปนั่งบอกทางข้างๆเนาะ
โดย
บ่บ่ข้าง ไป ไปไปทางผู้
ไปนั่งข้างเบาะทางเพิ่น
ไป
ขับเอาเองแล้วเด้อ
<laughs> ข่อยสิกล้าขึ้นอยู่บ่ ขายประตูก่อน โอเค อย่ากู อย่ากู อย่าหัวน้องที่ มันงอเมารถ บ่นั่งข้างหน้าบ่เมาใด เจะเจ้าเคยนั่งข้างหน้าบ่ตะเกา
บ่เคยนั่งเฮานั่งทางหน้าเฮาก็เมาคือเก่า
เออจังเพราะเจ้าจังหยุดเนาะจะมาฮอนี่เนาะเจ้าได้กินเอง
โดย
เพิ่นมาฮอนี่เพิ่นซึ้งจักหน่อยนึงเนาะเพราะว่า กินแอร์ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดเนาะ
ส่วนใหญ่ไม่
ขาตรง
ส่งสัญญาณเด้อ
ค่อยได้เอา
ขาตรง
โอเค ปิดประตูให้น้องเพิ่นก่อน <laughs> สูดเอาอากาศ
นั่งข้างหน้า อ่ะขึ้นเลยครับ <coughs> เดี๋ยว
นี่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 
<laughs> ไม่ต้องไป <laughs> ไปแบบนั้นเลย
เออมันจังบ่เมา นี่เรายังห้ากับปีนออกเลย
มีแต่คนเมารถไปนำกัน
เออบรรลุออกเลยพี่ยาหัว
ที่ถุงมันมีจะมีถุงข้างใน
ใช่ค่ะ
เอาไปเผื่อใคร
เด้
อ่าเผื่อใครจะเมารถ
เฮาไวอยู่แล้ว ต้องห่วง
เจ้าก็เมาบ่
บ่เคยเมาค่ะ
เออใครอยู่เสีย
อยากนั่งจัก
ไอ้ว่าชาตีธงให้น้องแล้วเหรอ
อยากนั่งจักสามมื้อหรือจังขี่ลงเฮาแบบนี้ก็ได้
อ๋อ
เลยบ่
อืม
อืมเริ่มแล้ว
เร็วแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็เปิดแอร์
เดี๋ยวเปิดแอร์เย็นๆ
แอร์ข้างหลัง
มันมีเฉพาะตัวของใคร
อ๋อ
ปรับปรับได้
ปรับปรับอะไรเหรอพี่
แอร์
หมายถึงปรับให้มัน แรงหรือมันช้า
ใช่ เฉพาะที่เฉพาะคน
นี่บ่ อ๋อ
อ๋อค่ะ
เด้
อ่าที่เฉพาะที่ใครที่มัน
เอาเด้
โอเคเราอยู่ตรงกลางเราไม่มี
มีไหม
ปิ้นไปได้ เฮาบ่มักเฮาก็ปิ้นแต่เฮาบ่มักก็ได้เฮา
อ่าเป็น
<laughs> บอกโยกซื่อ
ใครไม่ชอบก็เอ็น
บ่ ถ้าได้มักแล้วนี่จัดปูฮัลโหล
ๆแอร์ถึกแอร์ถึกหนาอยู่บนน้องเบียร์
แบบ ถ้าถุงหน้ามันจะไม่เมา
เออสิแมนแมน
เอาปรับตรงนี้นะ
รู้สึกอะไรแล้วน้องเบียร์
รู้สึกรู้สึกมาจากช่วงแล้วจะให้ตื่น คันกล้วยเด็กโอ้ยลบหน้าลบหลัง
รอ รอ มีมียาหม่อง
อ้ายเตรียมพร้อมทุกอย่างเลย
คือกลัว คนเมา
อ้ายเตรียมถุงให้กะสิกล้าอยู่บ่เนาะน้องเบียร์ <laughs> อยู่ข้างหน้าซ้ำ
บ่เพิ่นเคยเมาอยู่แต่เพิ่นบ่เคยหักมันแต่มันมันวินหัวน่ะเราบ่เคยหักเลย
อืม เอา
มีแต่เราวินหัวแบบวินหัวแล้วเป็นแบบเมื่อยเราเจ็บหัวเราน่ะ
อ๋อเดี๋ยวมียาหม่อง
บ่ค่อยหักเลย
มียาหม่องทาอยู่
หน้าเหลืองเขาเลยนะเนาะ
แม่นแม่นบ่หักมันขึ้นหน้า
อืม
มันอยู่หน้าเลย
แห้งเมื่อยแห้งได้แบบนั้น
แม่น
บัดบัดเอื้อยบัดบ่เคยเมาเนาะ
เมาบ่เมา
อ่า
อยู่ลุก
พ่อแม่เดียวกันบ่คือกัน
ทางจะแข็งแรงอยู่ <laughs> พี่สาว ตรงไปเลยเนาะ
เกิดเดียวนี้
เลี้ยวขวาเนี่ย
จะตรงได้ไหม
เลี้ยวขวา
ขับตรงก็ได้มันมีทางเลี้ยวคือกัน
คนบอก คนบอกทางเลย
เข้าใจกันอยู่ดอก
คือการอ้วกเนี่ย <laughs> ขนาดขนาดนี้จะจะดีนะมันมีแอร์จี้
ใช่
ปรับใส่หน้า
ถ้าเบิ่งเดี๋ยวก็ถามหามะม่วง
สมบ่
มะม่วงทำหาแก้ว
อืมมีห่านไก่เครื่อง
อืม
โอ้เห็นถนนใหญ่ ดีเลยจะได้วิ่งทางขวา อยู่คนไทยวิ่งทางซ้าย
เอออันนั้นข้างหลัง สวัสดีครับข้างหลัง
งอมแงมเลยคนนั้น ไม่เห็นคนสวัสดีเลย
คนข้างหลังสบายดีแน่คนข้างหลัง
วันนี้ผู้แข็งแกร่งเอาไว้ข้างหลัง
กำลังเข้าได้เข้าเข็ม
คน คนแข็งแรงคนแข็งแรง
คน
ถ้า
ว่า
ถ้าหยุดนี่ก็ซุบเลือดหน่อยเลย
มีเลย
ว่าสบายดีมาเจออยู่ เนาะ
ซุบเลือดหน่อยซุบเลือดหน่อยนะ
เดินทางต่อเนาะ
ไปสนุกกับการเดินทาง
ไปพ่อกันอีกที่ก็อยู่อยู่แก้งแฮดบ่โอ้บ่แม่น
แกงกระเบา
แก้งกระเบาเนาะ
จะไปกินข้าวอยู่แกงกระเบา
ไปกินข้าวอยู่แก้งกระเบา
เรามีน้ำมีอะไรบรรยากาศดี
ตอนจะไปหลินมียังแหน่น้องเบียร์
โดย ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็เด้อทุกคน
อืมมันสิเป็นตู้ให้นั่ง แล้วมีห้านขายตับขายปิ้งมีอย่างหลายอย่าง
ไปพ้อกันใหม่อยู่ตอน
อ๋อ
เออ
แก้งกระเป๋าเนาะ
อยู่กลางน้ำบ่ตูบนะหรือว่า
สบายด
แคมนะ
ีสบาย
อยู่แคมป์น้ำ
โอ้ย
<laughs> อยู่กลาง
อยู่กลางน้
<laughs> กี่เรือลงไปกิน
เลย
<laughs> หมายถึงอยู่กลางน้ำนี่
มันเป็นซ้าย
อ่า
เดี๋ยวจะขี่แล้วน้องเบียร์
ำเริ่มแล้ว
นั่ง
สิบหากำลังขึ้นเท่าไรแล้ว
นั่งข้างหน้าต่างกันอยู่บ่
คือกัน
คือกัน
นั่งข้างหน้ากับพิงเบาะคือเก่า
ไม่อยากเมา
จะเมาไหม
ถ้าเบิ่ง
เออ
เตรียมเตรียมถุง
เตรียมตัว
เตรียมถุงไว้ส่วนตัวอันหนึ่งอะไร ถุงอยู่ในในกระเป๋าที่
ถุงอยู่ใกล้อยู่
ใครอยู่
กระดิกมือนี่ไม่ไปเลยถุง
เอ้ยเอ้ยเพิ่นถ่ายอยู่
มีมีวันนี้เตรียมไว้สองถุง
บ่อ้วกดอกเพิ่นบ่เคยอ้วกมันมีแต่บินหัวแหละ
ตัวได้จักเปอร์เซ็นต์ตัว
ยังกำลังศูนย์จุดห้า
เดี๋ยวฮอดเดี๋ยวฮอดนาชายนี่
เออใครแน่จ้ะ
เดี๋ยวฮอดโค้งนาชายนี่ก็
เพิ่นกินนั่นนี่เด้ออันนั้น
ฮอดโค้งนาชายนี่
อืม
ใช่แน่
ก็แปดสิบเลย
อืม
ก็เหยียบร้อยแล้ว
ที่ถ้าทางเรียบๆก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าทางมันจะเป็นคลื่นเนี่ย อันนี้ก็ช่วยได้นะ ลักษณะของยาหม่องขาว ทาทาขมับ
เอาบ่น้องเวีย
เขามีอยู่
โอ้มี
อันอันนั้นยาดม
มันไทย
แต่อันนี้ทาแล้วมันจะ แรงแรงกว่า
แม่น
มอเตอร์ไซค์ก็ถึง
มีคนเมารถหนึ่งคนอ่ะเนี่ย
กำลังศูนย์จุดห้า
มันเดินเดิน
เอาถุงใหญ่
แบบขนาดนั้น
ไม่เป็นไรเพิ่นเตรียมถุงให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วปัญหา
ๆเออ
ข้างหลังสุดโน่นก็มีแอร์นะ
อ๋อ
อยู่ข้างบน
เมาบ่ อ๋อยังไงเขาก็อยู่ได้
นั่นจริง
เมาบ่ตรง
เห็นสุภาพบุรุษเขาแข็งแรงก็เลยไปได้ด้วยกัน
<laughs> เอาไปไว้ข้างหลัง
กลัว
ใช่ว่ามันยิ่งหามอยู่
กลัว กลัวสุภาพสตรี
เมาเลย แรงเนี่ยเนาะ
เขาเปิดไฟอะไร อ๋อพวกนี้จะแสบ เอาเย็นอีกไหมขนาด
พอแล้ว
อันนั้นพอ ตรงกลางเป็นไงครับ เย็นพอไหม
พอดี พอดีค่ะ
พอดี
นั่งรถงามเพราะว่าวินเมาสิ ขี่รถจักรก่อนฮอดใช้ก็ได้อยู่
ความเคยชิน
มันเร็ว เห็นเขาได้รถวีโก้บ่อยากได้บ่ เรียกว่าเมารถ
บ่แม่นใกล้หรือบ่ทางเลย
ยัง
อ๋อ
อย่าใส่ใหญ่
อืม โอเคเนาะทุกคน เดี๋ยวอันไปเปิดภาพอีกเทื่อหนึ่งก็อยู่ อันร้านอาหารเนาะ อยู่แก่งกระเบา โอเค ตอนนี้ก็มาฮอด แก่งกระเบา
นครพนม
เป็นที่เรียบร้อย ตุงไม่ต้องเนาะ
ไม่เป็นใครบ่เป็น
เอาไว้ในนั้น
บ่ได้ใช้
ตุงไม่ต้องใส่เนาะ
เอาไว้เอาไว้ที่เดิม
เอาไว้ ยังยังไม่มีผล เออแต่ ฮอดแล้วเนาะทุกคน <laughs> อะไรเฮ็ดเองวะ ปรับเบาะเอง เป็นแนวเลอ
เกือบบ่รอด
ใกล้ๆหนึ่ง ซึมแล้วมันวะ อ่าตัวแข่งกระเบางามอีหลีเนาะ
โดย
อันนี้ต้องย่างลงไปอยู่หลุมบ่
แม่น จักเพิ่นสิเฮ็ดตูบหรือบ่
อืม
แต่เก่ามีตูบ
แม่นเห็นกระเจ้าลงเฟซลงหยังเนาะ
โดย
มีตุงามๆมันเข้านั่งเล่น อ๋อเคยมาเรื่อยบ่
มาตอนสงกรานต์ปีกายนี้
เอ
บ่แล้วลงไปเล่นอยู่พุ่นบ่
อ แก่งกระเบา อันว่าอันสงกรานต์นี่ คนแห่งหลายเนาะ
แม่น
อืม ลงไปหลินอยู่หลุมเพิ่นว่าไป นำใช้อ้ายเพิ่นเด้
ยันรถอยู่
อ้ายเพิ่นขับรถมาฮอดแล้ว <laughs> รอพี่ก่อนไหม <coughs> แก่งกระเบา สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าอ่าอยากมาเล่นมาเที่ยวเนาะก็สามารถมาได้ทุกคนมื้อนี้ก็พาอัน อ้ายเพิ่นเนาะก็คือเป็นอ้ายฝั่งไทย หรือว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะคือเพิ่นก็ได้มา หาหาน้องเบียร์เนาะมาเยี่ยมมายามและก็เลยว่า พากันมากินข้าวกินน้ำอยู่แก่งกระเบาเนาะ
เคยมาไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยโอ้โหดี มาถ่าย
<laughs> ได้ยินแต่ชื่อ สวยมาก
อืม นี่แม่น้ำโขงเนาะ
ใช่ว้านู่น
ทำไมมันมีหินมีอะไรเยอะ
เขาเขาไปกินข้าวอยู่อยู่ข้างล่างนู่นพี่สวยมาก
โอ้
อืม <laughs> โอ้
ตรงนี้เขาไม่มีไม่มี ตรงไหนที่เขามีกินนะ จะต้องรู้เนี่ย
แม่นแต่ว่าเพิ่นหาแต่สร้าง ห้างอยู่ลุ่มยังบ่มีขายจ้ะ
อ๋อแถวนั้นแถวนี้มีไหม
ฮะบ่มีใช่บ่
ยัง
อันนี้
แต่ห้างอยู่ ยังบ่รู้ว่าเพิ่นมี
น่าจะมี
อ้าวบ่แม่นบ่อันเขาบ่ได้ขายหยังบ่
ยังบ่ได้ขาย
อ๋อกระต๊อบคือว่าแกหลายหนึ่งนั้นนะ
อ๋อ
เขายังทันได้เปิดนะ
ปกติคือเห็นอันกระตูบหลายๆบ่
แม่น
มันไปไสบ่ล่ะ
เอาตอนน้ำขึ้นนะบ่บ่อนเดียวกันแต่ว่าคันน้ำขึ้นแล้วเขาเจ้ามาบ่
คนละบ่อนบ่
อ๋อ
น้ำลงจั่งเฮ็ดใหม่
เราไปดูร้านนี้ไหม ดูไหวไหมหรือจะไปไปที่
บ่มายืนที่ท้าย
หรือจะไปที่ใหม่ ว่าไง บางคน
ไปไปเบิ่งอาหารก่อนบ่
ไปดูกันไหม
สมมุติว่ามีแนวกินแนวหยังก็ สั่งลงไปกินอยู่โต๊ะพอ
แม่นเพราะว่าตู้มันก็ตั้งแล้วเด้เนาะ
อืม สั่งลงไปกินอยู่ตู้เขาก็เอาไปให้
นั่นโอเคขึ้นแล้วนะ ถึงเวลากินแล้ว เดี๋ยวไม่ดีครับ งานไม่เจอ
อืมพวกพวกอาหาร
หึ
ไปตรงนี้เหรอ
บ่มีหยังบ่ บรรยากาศดีเนาะแต่ว่าบ่มีร้านขาย
แม่น บ่
งามจังอ๋อคักๆนั่งอยู่กระตูบเย็นแล้วมึง โอ้ยมาฮอดปะบ่มีอาหารทุกคน <laughs>
คือโพสต์ลงว่าเปิด
วิวงามแต่บ่มีอาหาร
อืม
บ่ย่างลงไปเบิ่งบ่ โอเค ตอนนี้ก็กลับเนาะวันนี้เพราะว่ามาฮอดแล้ว บรรยากาศดี
เออเออ
เธอ
เป็นไงข้างหลัง
เป็นยังไงคือตะลุนะ
มันจำโพดเธอ
จำพูด
สิมาลิ้นมาบ่มีบ่อนนั่นเนาะ
อ๋อมัน
บ่มีอันอาหาร
กลับแล้ว
มีแต่ขนม โอเค ตุ๊กตาหน้ารถไปแล้ว ไปนั่งข้างหลัง บ่ไหวบ่
เรื่องอยากเมาบ่
อืม
เห็นขนาดเมา
นี่นี่นั่งเต็มจะได้นั่ง
เออ
นั่งเด็กนั่งบ่เมาเลย
บ่ บ่แม่นเรื่องได้คือกันหมด
หึ
มันมีแนวกดในนี้นะคะ
ลองกดให้เราเบิ่งดู
อะไร เป็นไง
มีติ เรื่องนี้
ไกล
ตัวนั้นมาได้นั่งแล้วก็บ่เมา
มีปัญหาอะไรไหม
บ่
ไม่มีเนาะ
โดย
ตำ ตำปลา ตำรวม
มีแต่ตับ
ก็บ่ได้ถามเจ้านะ
ทำไม่ได้ดอกตามจอก
ว่า ว่าเอื้อย อืมอาหารมื้อนี้เนาะ ก็คือเพิ่นพามาเลี้ยงเขา มีแต่แนวแซ่บๆ อันนี้ก็กินไปแล้วอัน เกือบว่าสิอิ่มเนาะ <laughs> แต่ว่ายังหลาย
ถ่ายย้อนหลัง
อืม โอ้ตัวนี้ก็ นี่อ้ายเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงแบบเต็มที่เลย